ขายทุกวันไหมพี่
ขายทุกวันค่ะ
ครับนี่ก็มาอุดหนุนครับ
อร่อยนะจ๊ะมาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ
ครับ อุดหนุนแม่ค้าเราเองครับผมตลาดเอเชียเราครับผม เปิดทุกวันครับผมตลาดเรา ทางนี้ก็มีข้าวครับผมข้าวไม่ต้องหุงครับ พ่อค้าหุงให้เองครับนี่ห่อละ5 บาท10 บาทข้าวเหนียวก็มีครับมีไหมพี่ข้าวเหนียว อ๋อมี นี่ครับ ก็ฝากมาอุดหนุนพี่เขาด้วยนะครับอยู่ตลาดเอเชียเราเองครับผมใครมาเที่ยวหลวงพ่อทองคำก็แวะเวียนมาได้ครับผมตลาดเอเชียเราครับครับผม อันนี้โอ้ใครเดินเหนื่อยแล้วอยากกินน้ำก็เนี่ยครับมีครับ
โอ้ไลฟ์สดเลยแล้วตลาดเราเงียบ
ครับเนี่ยครับผม
ไหนที่สั่งละ
ใช่ใช่ อุดหนุนกันได้ครับมี กาแฟมีชา มีโกโก้ <coughs> ใครคอแห้งก็แวะเวียนมาได้ครับข้างในครับ พี่ดานมสดครับผมนี่ไหนนี่ สดทุกวันครับผม ขายยังไงครับพี่
แล้วแต่ลูกค้าสั่ง
อ๋อสั่งได้นะครับ50 40 30สั่งได้ครับผม
มีหลายราคาค่ะ
ขายทุกวันไหมครับ อ๋อทุกวันครับครับครับช่วยอุดหนุนแม่ค้าเรานะครับผมใครไปมาเที่ยวไทรน้อยก็แวะเวียนมาได้ครับผมมานี่ครับ นี่
ในช่องคนมีหนวด
เนี่ยครับ กับเขาสวัสดีครับนี่ กับข้าวครับผมไม่ต้องทำครับซื้อสำเร็จเลยครับเนี่ยครับ ไม่ต้องเสียเวลาครับเนี่ยนะแม่ค้าทำให้ครบชุดทุกอย่างครับ ขายยังไงครับผม
แล้วก็นี่20
อ๋อราคาย่อมเยาครับผมปลาเพิ่งไปบานแหมาเมื่อคืนเนี่ยครับปลาทอด โอ้นี่ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวย่างมาแต่ไซครับเนี่ยครับ นั่นน่ะ ข้าวเหนียวครับ ของแซ่บครับ สูตรมาแต่อุบลนะครับเนี่ยครับ ย่างมัดซุมือครับ พอคมนะครับผมมาอุดหนุนนะเด้อตลาดเอเชียเฮ้าครับผมเนี่ย ครับเห็นบ่แม่ค้าเบ้าปุ๊บมาเลยครับเนี่ยสูตรมาจากอุบลนะครับ แต่มื้อนี้ใครมื้อแล้วครับมาบ่ท่านโอ้ยสิมาย่างตลาดมาบ่ท่านเด้อครับเนี่ย ครับอุดหนุนนะครับขายอย่างใดพอ
อันนี้ช่องไหนครับก้อนละ10
ไอ้ก้อนละ10 บาทครับช่องคนมีหนวดพูดบอกเก่งครับ
อ๋อคนมีหนวดไม่เก่ง
ครับ ครับผมพูดบอกเก่งครับ ฝากมาอุดหนุนพอในเด้อครับ แต่ใครเราขายหมดแล้วล่ะมาบ่ท่านดอกใคร โอ้ยมันนี่ก๋วยจับยวนแล้วครับ คนละมาหอดเวียดนามเอ้าก๋วยจับยวนจากได้คืออาหารอีสานครับ อ๋ออาหารอีสานครับ
แกงเปิดก็มี
มีหยังเมนูพิเศษนะครับมันนี่ครับ
อ๋อพี่ลาบจะลาบ
มีลาบบ่อ๋อมีแกงหยังแกงอ่อมปลาดุก
อ่อมปลา
อ๋อปลาช่อนปลาช่อนครับ
ช่อน
แล้วก็
แกงเปิด
แกงเป๊ะครับนี่แกงเป๊ะครับ
ต้มยำไก่
ครับ แซ่บครับซอยอุดหนุน
ปลาทอด
นี่ปลาทอดครับ
เพราะเป็นคนจับอุบล
อันนี้ปลาทอดครับ
จับยวนวันจันทร์อยู่
นี่ครับ
วันเว้นวันจันทร์
เอาเว้นวันจันทร์บอกครับพี่
จ้า
ครับ อันนี้ก๋วยจับยวนได้ขายป่ะครับเดี๋ยวนี้
อ๋อมันนี่มาหยุดจ้า
อ๋อมือยุดครับอ๋อเราก็นี่ครับน้ำพริกแจ่วมาจากอุบลนะครับ เนี่ยครับหมกแซ่บๆของเราเด้อครับก็ฝากมา ซอยเราซื้อนะครับตลาดเตลบนนะครับปลาบานเน่าเองครับแคบหมูกับมี่เด้อทอดเองครับนี่ปรุงเองนะครับผมเนี่ยครับ ก็ฝากมาอุดหนุนยายจืดเนี่ยเด้อครับ
ลูกช่องไหนติดกดติดตาม
ใส่บาทก็มีครับอาหารใส่บาทครับกับพระมากกับเขาก็จัดใส่บาทให้เลยครับ อันนี้ของยายกับมี่ครับเนี่ยลอตเตอรี่ครับมาอุดหนุนเล่าน้ำเด้อครับ อยากได้60-70 ล้านก็มาเด้อครับผม อยู่นี่ครับอยู่ตลาดเอเชียเฮานะครับ
ตลาดเนี่ยจบเลยเนี่ย ของสดของอะไร
ของสดก็มีครับ นี่ครับ นี่แม่ค้ากับผู้งามผู้งามบุญละ เนี่ยฝากอุดหนุนนะครับอันนี้ของป้าก็มีขนมหวานนะครับ เราขายดีแห้ง นะครับ อุดหนุนเราเด้อ นี่ครับ อาหารใส่บาทครับ นะครับมืดแล้วครับนี่ครับมาประท่านไม่ค่าครับ เราขายมืดซุมือครับ นะครับฝากมาอุดหนุนของเราในเด้อครับผมเนี่ยมีมืดกับเขา นะครับ มีขนมมีกาแฟมีหมูแดงครับข้าวขาหมู นะครับ เอาขาหมูเจนันครับ เนี่ยครับ ขายซุมือครับขายทุกวันครับขายยังไงครับแม่ค้า
ขายข้าวกล่องกล่องละ45 บาท
อ๋อกล่องละ
ข้าวหมูแดงหมูกรอบข้าวขาหมู แล้วก็ขาหมูถุงละ60
60
70 100
แล้วแต่ลูกค้าสั่งใช่ไหมครับ
ลูกค้าสั่งค่ะ
เนี่ยครับมาช่วยอุดหนุนแม่ค้าเราด้วยนะครับตลาดเอเชียเราเองครับครับผม ครับ อันนี้เนี่ยครับปลาไม้ ผักสดครับผม มาช่วยอุดหนุนแกนะครับตลาดเอเชียเราเองครับสดทุกวันครับแกขายเช้ากับเย็นครับผม ถึงเที่ยงก็อยู่ครับเนี่ยผักครับ ขายยังไงป้ามีมัดละ10 บาท
10 บาท5 บาท
อ๋อ ดาวอะไรก็มีเนาะ ครับมาอุดหนุนซอยย้ายในเด้อ ตลาดเอเชียครับมีครบทุกอย่างครับผักสด มีครับผักกระเฉดก็มีครับเนี่ยครับ มาถึงปลาสดแล้วครับเนี่ยต้องไปไกลเด้อครับพี่น้อง มีมดเนี่ย นะครับปลาสดครับปลาสดครับตลาดเอเชียครับเนี่ยมาช่วยอุดหนุนยายด้วยครับ ยายแกขายมานานแล้วนะครับในเจ้าเก่าเจ้าแก่เลยครับ ปลาหวาย นี่ มีนกกระทาด้วยปลาไหลด้วยครับปลาไหล ครับ หมูสดพี่งาครับอันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งครับ เนี่ยครับ ช่อง YouTube ครับผม นี่ขายซูมือครับผมเนี่ยอยากได้หยังสั่งได้ครับ หัวหมูตับหมูตับอ่อนได้หมดเนี่ยครับ นะครับซอยพี่น้องเข้าซื้อครับ ซอยแม่ค้าพ่อค้าครับ ลูกค้าก็จะได้กินของดีครับผมครับนี่ครับ เราขายซูมือครับ อ๋อลำไยหมูสดครับเจลำไยหมูสดครับ
ลำไยเสียงทองคำ
ครับเหรียญทองคำกับจังใดกับมาตลาดเอเชียราคากับจังมาถาม หน้าเคียงได้นะครับ ขายทรงก็มีขาย นี่ก็มี จังใดก็ฝากมาอุดหนุนเจลำไยหมูสดนั่นเด้อครับ ตลาดเอเชียเฮาเองครับ ผู้ใดมาเที่ยววัดไส้ใหญ่ก็แวะเวียนมาตลาดเฮาได้เด้อครับ ร้านพี่อ้อครับนี่ครับ พี่อ้อ มีลูกชิ้น เลิศครับ ลูกชิ้นอีหยังก็มีเนี่ยครับ มีทุกอย่างครับร้านพี่อ้อครับผู้ใดมาก็แวะเวียนมาเด้อครับ ร้านพี่อ้อนะครับ มีของหงของแหงลูกชิ้น ฮอทดงฮอทด็อกไข่เนี่ยครับ อย่าลืมมาอุดหนุนในตลาดเอเชียเฮาเด้อพี่น้อง แม่ค้าก็น่ารักลูกค้าก็น่ารักครับผม ของก็ถือครับผมขายก็ดีครับ อ้าวกะทิครับอยากได้กะทิหวานๆแซ่บๆก็มาหาเจสอนนะครับ เนี่ยครับผม กะทิสดครับกะทิสดบดเก๋าครับผมนี่เห็นบ่คนบดเก๋าแห้งด้วยครับ ดีครับเจสอนขายจังไดครับผม โล65 3 โล 100มันบ่ครับจัดไปครับผมเปิดเพจใหม่มือนี่ครับ
กะทิขายเหมือนลองกองเลยเหรอ
<laughs> หยอกหยอกหยอกครับผมเนี่ยครับ เฮ็ดขนมเฮ็ดหยังสดซุมือครับ นี่ครับบ่ได้ตัวนะครับเนี่ยครับ นี่เห็นบ่ เขาไม่ต้องไปขั้นหรอกครับให้แม่ค้าเขาบดให้เซ็ตหมดทุกอย่างไม่ต้องเสียเวลาครับ มาฮอดหยิบเอาเลยครับ เนี่ยครับ แล้ว วันเสาร์อาทิตย์เราก็มีขนมขายน้ำแม่นบ่ครับ
แอนค่ะ
อ๋อ ขายน้ำปลาร้าบ่ครับ
ขายค่ะ
อ๋อขายน้ำปลาร้าก็เราสั่งเราได้เด้อครับ เดี๋ยวน้ำปลาร้าเดี๋ยวสิครับเบอร์โทรมาอีกเทื่อนึงนะครับ อันนี้ก็ ขายเบิ้งเบิ้งนี่ขายเนี่ยครับขายดีครับ นี่ ต้มเลือดหมูครับก็มีครับนี่ครับ บ่ต้องเฮ็ดครับ สดสมือเนื้อหมูต้มเลือดหมูของป้าก็มีหลายราคาครับ มาซอยอุดหนุนเด้อในตลาดเอเชียเฮามีฮอตก๋วยเตี๋ยวอิหยังก็เรียบร้อยครับ
เลยตลาด เอเชีย
TK เอเชียครับนี่ครับ มาเด้อครับพี่น้อง ข้ามาแต่เช้า มาอาหารตามสั่งครับ เนี่ยของป้าก็มีอาหารตามสั่งครับผมสั่งเราจะสั่งครับผัดหมี่ผัดหยังผัดตรงผัดไทยมีเหมือนครับ อยู่ในตลาดเอเชียบอมมีครบทุกอย่างครับผมมาเด้อพี่น้อง ในอำเภอไทรน้อย ร้านป้าครับนี่ครับ ป้านี่รู้สึกว่าแต่ก่อนน่าจะแกน่าจะขายประมาณ60 ปีได้แล้วมั้งเพราะว่ากับข้าวแกอร่อย เนี่ย ห่อเท่าไหร่ป้า ห่อป้าขายห่อละ40 บาทครับ
ถ้าใกล้ๆจะส่งได้วินส่งได้
ใกล้ๆส่งได้ครับเนี่ย กำลังผัดอยู่ครับผม ฝากอุดหนุนแกด้วยนะครับ
กะเพราเนื้อหนูกะเพรารวมมิตรอันนั้นข้าวผัดไก่
แต่ กะเพราเนื้อก็มี ครับ
ข้าวผัดอาหารหลากหลาย
อาหารหลากหลาย ป้าก็มาขายทุกวันนะครับผม เดี๋ยวก็มาช่วยอุดหนุนป้าด้วยนะครับ
มีไก่มี
เนี่ยครับ มารีรสเด็ดครับผมเนี่ยครับขายทุกวันครับ อยู่ตรงตลาดเอเชียข้างในนะครับผมอย่าลืมมาอุดหนุนแกนะครับผม สวัสดีครับ FC ไปเดินตลาดมาอย่างเหนื่อยเลยครับเนี่ย เหงื่อแตกพลั่กเลยครับวันนี้ว่าจะมาแกงเห็ดให้ท่านผู้ชมได้ดูครับ อันนี้ซื้อหน่อไม้หวาน เห็ดบ้านๆปลาจอม ตำบักฮุงพี่น้องมาแซ่บน้ำกันด้วยครับผม เนี่ย มาเดี๋ยวจะตำให้เบิ้งครับเขามาในครัวครับเขามาในเต้มา ก่อนอื่นก็ว่างก่อนครับ ครับ มาแซ่บน้ำกันครับหวาน